อุ้ย ใจเย็นๆ
One, two, three. เออไม่
เอาไหม
One, two, three. อ่าไม่ค่ะไอไอบาบ้าไอบาบ้า One, two, three.
อุ้ย
เออ ไม่ได้
อุ้ย
นั่งข้างพ่อดิ นั่งข้างอย่างเงี้ยเออ นั่ง
อุ้ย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  Are you okay?
เป็นไงสตาร์ปาร์ตี้มานะคะ
แต่ปาร์ตี้มา
เหลือกี่นาทีคะ
เหลืออีกสองนาทีครึ่ง
เดี๋ยวนี้อันนี้ไอวาดูไอวาดูพี่ฟ้านี่
โอเค
One, two, three.
ได้มาสองร้อยดวง อุ้ย ก็สำหรับคนที่อยากส่งดาวให้เรานะครับ ส่งตอนนี้นะครับ ลองเช็คดูก็ได้ อาจจะยังมีดาวฟรีกันอยู่นะครับคนละสิบดวง
ดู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  ดูดู ดู
อุ้ย
เฮ้ย
เออ เอ้ยลูกบอลหายไปเลย
ก๋วยเตี๋ยว
เหลืออีกสองนาทีครับ
แต่ลูกแต่ลูก
ไม่กรีดสิลูก
ได้ยัง
อุ้ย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  หมีแพนด้า
นี่นี่นี่ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนเดี๋ยวใส่ที่นี้เลยใช่ไหม อุ้ย มานี่นี่เอามาเอามานี่ One, two, three. มาพี่แม็ก
หือ อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 ไหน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 ทีทีอยู่ไหนคนไหนทีลูกคนไหนที คนไหนพี่ ไอวาไอวาจำพี่หนูได้ไหมจำเฮียได้ไหม ไหนคนไหนทีคนไหนที คนไหนที